ลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนที่อำเภอถลางติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้นะครับและการรวมกันวางแผนป้องกันน้ำท่วมภูเก็ตและแก้ปัญหาการกัดเซาะชายหาดทรายแก้วครับ โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมในคณะนะครับลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่พบปะประชาชนณวัดหมวงโกมาพัฒน์ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางเพื่อรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่รองนายกเนี่ยก็ได้มีการชมการแสดงของกลุ่มสตรีและก็รับฟังบรรยายสรุปสภาพพื้นที่ของอำเภอถลางนะครับจากนายอำเภอถลางรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดคุยพบปะพี่น้องประชาชนที่มาคอยต้อนรับอย่างใกล้ชิดนะครับจากนั้นท่านรองอิงนะก็ได้ไปประชุมที่ท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้รวมทั้งวางแผนป้องกันน้ำท่วมภูเก็ตแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งหาดทรายแก้วอยู่ที่ตำบลไม้ข้ามอำเภอ ตำบลไม้เข้าอำเภอถลางนะครับ
ค่ะ
โดยเน้นย้ำมุ่งว่ารัฐบาลในการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนมีงานมีอาชีพมีรายได้นะครับนะดูแลตัวเองได้อย่างยืนซึ่งรัฐบาลมีความพร้อมสนับสนุนการพัฒนาอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมทั่วถึงไม่เลือกปฏิบัติเพื่อนำพามาซึ่งความสงบและความสุขของประชาชนในทุกพื้นที่ครับ
ทางนี้ค่ะทางสทนช.จังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการรายงานถึงแผนการพัฒนาแหล่งน้ำรวมไปถึงการใช้น้ำทางเลือกรองรับความต้องการใช้น้ำให้เพียงพอในอนาคตของจังหวัดภูเก็ตค่ะโดยในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ปี 61 ถึง 64 ค่ะมีการพัฒนาแหล่งน้ำรวมไปถึงระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนจังหวัดภูเก็ตรวมทั้งแมท83 โครงการแล้วก็นอกจากนี้จังหวัดภูเก็ตโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะก็มีการเร่งรัดแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งหาดทรายแก้วแล้วก็แรงฟื้นฟูสภาพชายหาดที่ได้รับความเสียหายเนี่ยให้กลับคืนธรรมชาติอย่างรวดเร็วกันนะคะ